ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ปัจจุบันสภาพภูมิอากาศ สภาพแวดล้อมบ้านที่เปลี่ยนไป บวกกับการได้รับอิทธิพลจากตะวันตก รวมถึงพัฒนาการด้านวัสดุและเทคโนโลยี ทำให้บ้านสมัยใหม่นิยมก่อสร้างด้วยเหล็กและปูนมากขึ้น แต่ความเป็นไทยก็ยังคงอยู่คู่บ้านเราเสมอมา โดยมีการปรับเปลี่ยนบางส่วนเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น และยังคงไว้ซึ่งศิลปะความงามและกลิ่นอายแบบไทย ที่เรียกกันว่าบ้านสไตล์ไทยประยุกต์ บ้านสไตล์ไทยประยุกต์เป็นบ้านที่ยังคงสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรม และชีวิตความเป็นอยู่ในแบบไทย รูปแบบบ้านนิยมใช้หลังคารูปทรงจั่วหรือปัญญา มุงด้วยกระเบื้องหลังคาหางว่าวหรือกระเบื้องว่าวที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์คู่บ้านไทย มีการใส่ค้ำยันใช้หน้าต่างบานเกล็ด ตัวบ้านอาจเป็นปูนทั้งหลัง หรือมีการใช้ผนังก่ออิฐฉาบปูนเฉพาะชั้นล่าง ร่วมกับการใช้ไม้หรือวัสดุแทนไม้เป็นองค์ประกอบบ้าน พื้นที่ชั้นล่างส่วนใหญ่จะมีสเปซเปิดโล่ง หรือมีประตูหน้าต่างบานใหญ่ ที่สามารถเปิดเพื่อสูดรับอากาศจากภายนอก และให้อากาศถ่ายเทได้ดี มีลานนั่งเล่นกว้างขวาง เป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆของคนในครอบครัว การออกแบบตกแต่งส่วนใหญ่มักใช้วัสดุไม้ การใช้ไม้แกะสลัก และงานฝีมืออันประณีต งานปั้นนูนต่ำลวดลายอ่อนช้อย มีการใช้รายละเอียดที่ยังคงเอกลักษณ์แบบไทย เช่น คิ้วรอบบ้าน บัวเสาลายไทย ค้ำยัน กาแล รวมทั้งการใช้ผ้าทอลายบริเวณโต๊ะอาหาร รวมถึงการใช้สีสันแสนสวยงาม สร้างบรรยากาศอบอุ่น อ่อนโยน งดงามอย่างไทย บ้านสไตล์ไทยประยุกต์ก็ยังคงเป็นหนึ่งสไตล์ทางเลือกที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศบ้านเรา ที่นอกจากจะนิยมมาก่อสร้างเป็นบ้านพักอาศัยแล้ว ตามโรงแรมและรีสอร์ทต่างๆในประเทศไทย ก็นิยมใช้สไตล์นี้ในการออกแบบตกแต่งอีกด้วย เพราะความงดงามตามแบบศิลปะไทย ที่ชนชาติไหนๆมาต่างชื่นชอบชื่นชม และอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบไทยด้วยกันทั้งนั้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่